สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้านะครับ จากนี่เลย Xtep JLIN หนึ่ง นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เคยได้ยินชื่อหรืออะไรก็เข้าไปดูกันได้เลย ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง bob varakrit นะครับ ก็หายหน้าหายตากันไปนานกับการรีวิวรองเท้าก็อย่างที่บอกคือช่วงนี้เนี่ยมันล็อกดาวน์แล้วเราก็ไม่ได้เล่นบาสก็เลยไม่รู้จะซื้อรองเท้าบาสไปทำไม แต่ว่าไอ้คู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาส่งตรงนะครับมาจาก China นะครับมาจากเมืองจีนนะครับ ซึ่งคิดว่าสำหรับแฟนๆบาสหลายคนเนี่ยพอพูดชื่อเจลินหรือ jeremy lin เนี่ยน่าจะต้องรู้จักกันดี เขาจะดังจากนิวยอร์กนิกส์ถ้าจำไม่ผิดที่มันจะมีช่วงที่แบบอยู่ดีแม่งก็ฮอตขึ้นมา แล้วก็เป็น Linsanity นะครับ ก็ดังมากช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเก่งมากเทพมาก มันเขียนว่า X T E P นะครับ เอาจริงๆเราก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่า step หรือว่า cross step หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ขอเรียกว่า step ละกัน ก็เป็นกล่องรองเท้าทั่วไปนะครับ คือจะเป็นกระดาษนะครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับ เจ แอล นะครับ แล้วก็ตัวกราฟิกตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นกราฟิกที่เราจะเห็นอยู่ในรองเท้าด้วย และคิดว่าทุกกล่องเนี่ยสำหรับทุกเวอร์ชันก็อาจจะแตกต่างกันไป ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดนะครับที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนที่ชอบอะไรพวกนี้ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเขียนพวกข้อมูลนะครับว่าเอ้ย Step China แล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย หยวนนะครับอ่าเจ็ดร้อยเจ็ดห้าจริงๆเจ็ดห้าสามห้าก็ประมาณ สามพัน สามพัน กว่าด้วยไม่ถึง สี่พัน นะครับ เปิดออกมานะครับก็จะมีรองเท้านะครับบาสแล้วก็มีกระดาษนี่อย่างที่ นี่เลย ก็เป็นกระดาษห่อรองเท้านะครับนะครับ นี่ก็จะมีโลโก้ที่เป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นโลโก้ของ jeremy lin ด้วย อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเวอร์ชั่นอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเมฆไอ้ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันไม่ใช่สายน้ำนะครับ อันนี้มันจะเป็นลายเมฆแบบจีนโบราณ ซึ่งเขาบอกว่าลายเมฆชนิดนี้มัน พูดถ้าเกิดพูดเป็นภาษาจีนแล้วแปลออกมาเนี่ยจะสามารถแปลได้ว่าความโชคดีนะครับ อันนี้อ๋อชื่อรุ่นภาษาอังกฤษ ชื่อเวอร์ชันเนี่ยชื่อ Luckiness เท่าที่ดูเนี่ยสวยนะคือสวยเลยรู้สึกว่าเอ้ยรายละเอียดดี แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูในเว็บเนี่ย xtep dot com เนี่ยจะเห็นได้ว่ารองเท้าบาสเนี่ยมีหลายเวอร์ชันมากนะครับ แล้วก็เท่าที่ประกาศข่าวออกมาตั้งแต่แบบประมาณเกือบปีที่แล้วเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าเอ้ยรองเท้า Step กับ J Lin เนี่ยทำออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ รู้สึกว่ามีแบบรุ่น สอง รุ่นแล้วนะครับ แล้วก็มีหลายเวอร์ชันมาก อันนี้คือไซส์ สี่สิบสาม นะครับ ไซส์ สี่สิบสาม ก็เราใส่ เก้า ครึ่ง หลังๆใส่ สิบ เก้า ครึ่งมัน สี่สิบสอง ครึ่ง สิบ ยู เอส ก็ประมาณ สี่สิบสาม แต่ว่าถ้าเกิดเทียบเป็นเซนจะงงมาก เพราะว่าปกติถ้า เก้า ยู เอส เนี่ยมันจะ ยี่สิบเจ็ด เซน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น ยี่สิบหกจุดห้า ทั้งที่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นให้ดูไอ้ไซส์ สี่สิบสาม นี้เป็นหลักนะครับ เวลาซื้อในเว็บไซต์ หน้าผ้านะครับ เท่าที่ดูเนี่ยก็ใช้วัสดุค่อนข้างดีก็คือจะค่อนข้างหนา คือจะมีการบุทั้งบริเวณลิ้นนะครับ บริเวณข้อเท้านะครับ ก็บุไว้ หน้าผ้าตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นการเย็บนะครับ คือเวลาสัมผัสเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าลายเมฆพวกนี้เนี่ยคือมันจะมีความนูนขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างดี บริเวณตรง toe box นะครับ ตรงนี้ก็จะมีส่วนที่คล้ายเป็นตัว Hyperfuse นะครับที่ออกแบบมาเพื่อกันนะครับ เพิ่มความแข็งแรงไม่ให้กาวเนี่ยมันเสื่อมหรือมันหลุดนะครับ แล้วก็ป้องกันการโดนเหยียบได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็เพิ่มความมั่นคงนะครับ เวลาที่เราเล่นเนี่ยมันจะได้เสริมความแข็งแรง มี outrigger นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งบริเวณด้านในนะครับ ตรงนี้ที่นูนขึ้นมาด้านบนแล้วก็ด้านนอกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม stability หรือความมั่นคงเวลาที่เราเคลื่อนไหวด้านข้างนะครับ มันจะป้องกันการพลิกของข้อเท้าทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน ด้านหลังก็จะมี heel counter นะครับ ซึ่ง heel counter เนี่ยก็จะมีเขียนเป็นภาษาจีนโบราณด้วย นะครับ เป็นตัวอักษรจีนโบราณ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่ชอบ calligraphy ของจีนแบบนี้มาก เท่มาก สวยมาก ไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็แน่นอน heel counter เนี่ยก็มีไว้เพื่อล็อกข้อเท้าของเรานะครับ ก็มันเป็นรองเท้าที่ประมาณ low cut นะครับ low เกือบเกือบ mid cut นะครับ แล้วก็พื้นโฟมเนี่ยมันใช้เขาในเว็บไซต์เนี่ยเขียนว่า palm palm ที่แปลว่าฝ่ามือนะครับ ใช้ palm technology ตัวโฟมเขาก็จะมีเทคโนโลยีพิเศษของเขานะครับการที่แบรนด์นี้มีโฟมอย่างเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยรองเท้ามันจะไม่ดีไม่นุ่มไม่เด้งนะครับ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เดี๋ยวเราต้องไปลองแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีหนึ่งใต้พื้นนะครับก็จะมีโลโก้นะครับ เจ แอล หนึ่ง นะครับ JLIN One แล้วก็น่าจะมีลายเซ็นของ Jeremy Lin อยู่บริเวณตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่าว่าไซส์เนี่ยมันตรงมากน้อยแค่ไหนนะครับไซส์กำลังดีนะครับ รู้สึกว่าตอนเนี้ยใส่ถุงเท้าบางก็เลยอาจจะรู้สึกหลวมนิดๆนะครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้รู้สึกว่าเฮ้ยชอบเฮ้ยด้านหน้าแม่งกว้างว่ะเออตรงนี้คิดว่าคนเท้ากว้างเนี่ยอาจจะชอบ แล้วก็โทษนะครับ ใส่ออกมาก็หน้าตาประมาณนี้ ค่อนข้างสวยนะครับ เอาจริงๆก็คืออย่างนะอย่างน้อยนะตอนนี้ก็รู้สึกประทับใจ คือตอนนี้คือยังยังบอกไม่ได้ว่าไอ้มันแข็งมันนุ่มมันอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยสัมผัสเวลาที่เราใส่กับหน้าผ้าเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าหนึ่ง อ่าไม่ได้เบาแต่ก็ไม่ได้หนักนะครับ ปานกลาง ชอบตรงฟิตว่าเฮ้ยมันไม่แน่นมากนะครับ และคิดว่าน่าจะทำให้แน่นได้ถ้าเพื่อนๆต้องการนะครับ จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยรูตรงเนี้ยคือจะเห็นได้ว่ามันน่าจะถูกเชื่อมนะครับ ยึดกับบริเวณพื้นกลางนะครับ เพราะฉะนั้นพอเรารัดรองเท้าเนี่ยมันจะไม่ได้กดแค่ด้านบน แต่ว่ามันจะเพิ่มความกระชับมาตั้งแต่ตรงบริเวณพื้นกลางของรองเท้านะครับ ก็ช่วยล็อกดาวน์นะครับ ให้มัน support ได้ดีขึ้น ก็มีแค่นี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับทาง Xtep นะครับ China มาณที่นี้ด้วย ถ้าใครสนใจก็กดเข้าไปในเว็บแล้วก็สั่งได้เลยนะครับ ราคาคือแบบ ถูกมากๆนะครับ ถูกมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าราคาเท่านี้กับอย่างน้อยแค่ในเรื่องรูปลักษณ์และวัสดุนะ ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปใส่เล่นแล้วแม่งดีจริงๆเนี่ย แม่งยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ลองดูได้นะครับ อาจจะเหมาะกับการเล่นพื้นปูนบ้านเราตรงที่ว่าเฮ้ยเราอยากได้รองเท้าที่ดีๆ แล้วก็ถูกๆนะครับ แล้วก็ต่อให้มันไปเร็วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ซื้อได้เรื่อยๆนะครับ ก็นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของเพื่อนๆก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ